ผมรู้ว่าพี่รุ่นใหญ่ แต่ก็ระวังรุ่นใหม่ๆแบบผมบ้าง สวัสดีครับ ชี้ชัดหมัดมวย by แซมซั่นมวยมัน วันนี้เราก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่าง สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องปะทะกับนิโคคาลิโลปะทะกันในมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์สำหรับสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง นักชกจากไทยวัย สามสิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์สองพี่น้อง แกเป็นมวยซ้าย แกเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องสายตาดี ตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้เก่งเลย มีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเลยนะครับสำหรับเจ้าสิทธิชัยหลบหลีกอาวุธได้เก่งได้ดีทำให้เขาสามารถหลบหลีกการโจมตีของคู่ต่อสู้และหาจังหวะโต้กลับได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นที่สำคัญของสิทธิชัยอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือลูกเตะที่หนักหน่วง แกเป็นนักชกอีกคนหนึ่งเลยที่เตะได้หนักดีจริงๆสำหรับเจ้าสิทธิชัย มีเทคนิคที่หลากหลายนะครับผมหมัดเท้าเข่าศอกแกผสมผสานกันได้อย่างลงตัว เคลื่อนไหวร่างกายได้ดีด้วยสายตาว่องไวหลบหลีกอาวุธของคู่ต่อสู้ได้เก่ง ประสบการณ์โชคโชนเลยนะครับผมสำหรับเจ้าสิทธิชัยผ่านคู่แข่งระดับสูงมาเยอะแกเลยรับมือกับคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถและเทคนิคสูงๆได้อย่างหลากหลาย แต่จุดด้อยของสิทธิชัยก็มีนะครับผมจุดด้อยของสิทธิชัยก็คือ การยืนระยะที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ช่วงหลังๆแกยืนระยะไม่ค่อยได้นะครับผมสำหรับเจ้าสิทธิชัย ต้นๆฝีมืออาจจะจัดจ้านแต่พอเข้าช่วงท้ายๆปลายยก บอกได้เลยนะครับผมว่าสิทธิชัยก็มียุบมีย่นให้เราเห็นกันเป็นบ่อยครั้ง ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของสิทธิชัยก็คือช่วงหลังๆโดนหมัดไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเจ้าสิทธิชัย ฟอร์มช่วงหลังที่แกชกเอาไว้แม่ก็เรียกได้ว่าโดนหมัดเข้าไปหนักๆโดนหมัดเข้าไปจังๆก็ยืนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ และวันนี้มาใส่นวมเล็กก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าสิทธิชัยแกจะทนได้หรือไม่ ชกในวันมาแล้ว สิบเอ็ด ไฟต์นะครับชนะไปถึง หก ไฟต์แพ้เพียง ห้า ไฟต์เท่านั้น ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆนะครับสำหรับเจ้าสิทธิชัย ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟต์นี้เขาจะทำไฟต์ทำฟอร์มได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง แล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับนิโคคาลิโล นักชกหมัดโหดจากสกอตแลนด์วัย ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายเด็กเคเรกมวยไทย แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยหมัด บูดุดัน ขยันออกขยันโต้ขยันเดินเลยนะครับผมหมัดหนักลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาเลยสำหรับนิโค จุดเด่นหลักๆของนิโคก็คือหมัดนั่นแหละครับผม แกเป็นนักชกที่ออกหมัดได้แม่นและออกหมัดได้คม มีกลยุทธ์การต่อสู้ที่ดีด้วย เรียกได้ว่าวางแผนมาจากบ้านได้ดีเลยสำหรับเจ้านิโค ชกได้ทั้งวงนอกและวงในเลยนะ วงในหลักเหลี่ยมเชิงชกก็ไม่ธรรมดา แต่จุดด้อยของนิโคคาริโรมันก็ยังมีอยู่นะครับ คือระบบป้องกันตัวมันก็ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ โดนขาแล้วค่อนข้างที่จะมีอาการให้เห็นกันเป็นบ่อยครั้ง แม่ฟอร์มล่าสุดก็โดนนาบิวต่อยคางร่วงมาแล้วด้วย ก็เรียกได้ว่าระบบป้องกันตัวยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเจ้านิโคคาริโล การแก้เกมหน้างานก็ไม่ค่อยเก่งด้วย เรียกได้ว่าเตรียมแผนมาจากบ้านดีก็จริง แต่ถ้าหากชกไปชกมาแล้วไม่เป็นไปตามแผน ก็ดูเหมือนว่าแกจะแก้เกมไม่ค่อยเป็นนะครับผมสำหรับเจ้านิโคคาริโล สรุปนะครับผมสำหรับคู่นี้แม่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่เลยที่น่าจับตามองและน่าดูน่าชม สิทธิชัยเนี่ยมันจะได้เปรียบเรื่อง ไอ คิว และพลังการเตะที่หนักหน่วงหลักเหลี่ยมความเป็นมวยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นมวยมากกว่าด้วยนะครับสำหรับเจ้าสิทธิชัย กระดูกไม่ได้มีเอาไว้ต้มซุปแน่นอนนิโคคาริโลเนี่ยจุดเด่นของแกก็จะเป็นเรื่องพลังหมัดและความหนักความสดแหมช่วงหลังๆนี้นิโคคาริโลนี่สดดีจริงๆนะครับผมจะได้เปรียบเรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงวัดกันไปทีต่อทีก็ดูเหมือนว่าจะดูดีกว่าด้วยสำหรับเจ้านิโคคาริโลฟันธงนะครับสำหรับคู่นี้ทัศนะมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมขอเชียร์ไปทางเจ้านิโคคาริโลมากกว่านะผมมองแล้วว่าต้นต้นยกเนี่ยน่าจะดูอึดอัดนิดหน่อยเพราะว่าฝีไม้ลายมือของสิทธิชัยมันก็จะดูดีกว่าเยอะเลยแต่ถ้าหากบทเบียร์เสียสีกันไปวัดความหนักกันไปทีต่อทีผมก็มองแล้วว่านิโคคาริโลเนี่ยมันน่าจะดูดีกว่าสิทธิชัยฟอร์มหลังของแกที่แกชกมาก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอด้วยนะครับผมโดนหนักๆโดนแรงๆแล้วยังมีอาการให้เห็นกันเป็นบ่อยครั้งวันนี้มาใส่นวมเล็กก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสิทธิชัยแกจะหนีหมัดออกได้หรือไม่แล้วท่านผู้ชมล่ะครับผมมองว่าอย่างไรคู่นี้สดจะบทเก๋าได้หรือไม่หรือว่าเก๋าน่าจะเอาอยู่ก็กดถูกใจแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวยแซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไรสั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีท่านทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยที่ เอส เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า อย่าลืม แอดไซน์ด้านหน้าหรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นกับปักหมุดเอาไว้ให้ไปที่เรียบร้อยแล้วและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ